สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้พัตตาก็จะพาไปกินไอศครีมมหาชัยใต้หอพักนะคะ ไปจ้า ออกเดินทางกันเลย
Okay. Yeah.
นี่อยู่ในเป๋า ใส่ไข่สี่ห้า แก้วเล็กสามห้า แก้วใหญ่สี่สิบ มีใส่ไข่ด้วย ใส่ไข่เป็นแบบไหนเนาะ อ๋อ นี่เหรอ ใส่ไข่สิบ ใส่ถ้วย กิน กินนี่นะ มี มีโต๊ะเนาะ โอเค เอาถ้วยสองถ้วย
ใส่ไข่ไหมคะใส่ไข่บอกด้วยนะ
แก้ว แก้วเล็กไม่ใส่ไข่
แก้วละสามสิบห้าใส่ไข่สี่สิบห้าไข่ใหญ่
เอาอะไรดี เอามะพร้าวอ่อน สามอย่างใช่ไหม แล้วก็ลูกชิด เอาอะไรอีก
เกือบครับ
<laughs> เอาเหมือนกันเนาะ เอาถั่ว ถั่วแดง จ้ะ
ใส่ไข่ไหมคะ
ใส่ไข่ก็ได้ ถ้วยเล็กนะ
จ้าไข่เล็กสองถ้วยเนาะ
จ้ะ สองถ้วยจ้ะ นี่ เรียบร้อยเราก็ได้สองแก้ว เดี๋ยวก่อนขึ้นตึก ต้องเอา
เดี๋ยวค่อยมาสั่ง
ให้น้องอีกถ้วย ให้น้องอีกทีนึง ไป ตอนนี้เราก็ เราก็ได้เรียบร้อยแล้ว
น้องก็ย้ายมา
เอ้า น้องย้ายมา เอามีเพื่อนละ มีเพื่อนละ <laughs> มีเพื่อนละ ไป เดี๋ยวเราจะไปนั่งโต๊ะด้านในกันนะคะ ดับกระหายคลายร้อนด้วยไอศครีมมหาชัย อุ้ย
เหนียว
นู่น โต๊ะนู้นก็มี
หัวซอง
เออ อันนี้ได้คนนึง ตัวเองอะมานั่งทางนี้ มันมืดป่ะ มืดไหม ต้มแซ่บก็มีเพื่อน ลาบน้ำตกก็มี วันนั้นที่เราไปกินน่ะแกยังตั้งร้านไม่เสร็จที่แกบอกว่าไม่มี แต่พอตั้งร้านเสร็จแล้วมีหมดเลย ลาบน้ำตกต้มแซ่บ อืม เมื่อวาน เมื่อวานน้องอินได้ไข่ได้ไก่ครึ่งขาย่างไม่ทันเลย แกแกขายให้ยี่สิบบาท ถ้าเอาก็คิดแค่ยี่สิบแกว่า
หกครึ่งขา
เออ บอกน้องอิน พอเลิกเรียนมาถึงอะ หน้าอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ แม่มีอะไรกินเอ้า แม่ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยก็ว่า เอาแล้วจะกินอะไร ไก่ไก่ย่างส้มตำก็เดินลงมาเลย มาเหลือเหลือไก่ครึ่งขาแกบอกไก่กำลังย่างก็เลยบอกโอ๊ย เอาอันนี้แหละไม่รอแล้ว อันนี้ขายไหมแกแกบอกไม่ขายนะทีแรก พอพอถามแกแกก็เลยขายก็ได้แกว่าอย่างเงี้ย แกถ้าถ้าเอาคิดยี่สิบแกก็คิดแค่ยี่สิบบาทครึ่งขา <laughs> นี่ไงรูป อืม เครื่องเคียง เครื่องเคียงเยอะเลย
ทางขึ้นตึก
อืม ทางขึ้นหอ ลงมาก็จ๊ะเอ๋เลย
มาแล้ว
มาแล้ว ไอศครีมมหาชัย สะอาดอร่อยถูกหลักอนามัย
เปิดแมส
กะทิสด
ในทีไม่ได้เปิดแมส
<laughs> เอา ขาดเลย เล่นสักขาดน่ากินมาก ทางขึ้นตึก ลงตึกมาก็เจอ ใส่ไข่ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ เราก็ไม่เคยกินนะเนาะ ใส่ไข่ไหม น้องเขาก็ถามน้องเจ้าของร้าน เราก็ไม่เคยเห็นไอติมใส่ไข่ เราก็เหวออยู่พักนึง อ๋อพอใส่ไข่แล้วหน้าตามันเป็นอย่างนี้เลย เฮ้ยอร่อยมากเลยเพื่อน มาแล้ว อืมอร่อยมากอ่ะ นี่แหละร้อนๆมันต้องดับกระหายด้วยไอติมนี่แหละ แซ่บ แซ่บแซ่บ ชื่นใจเลย ไข่ย้อย ไข่ย้อย <laughs> ไข่ไหล ไข่ไหลไข่ไหล เอารีบกินละลาย อืม อืม อ่ะ ร้อน แซ่บแซ่บ อืม อืม
อันนี้อะไรสี่สิบบาท
น่าจะ
มันเหมือนไข่
ใช่
อร่อยเลยอะ
อืม อร่อยมาก ครั้งแรกเพิ่งเคยกินไอติมใส่ไข่ <laughs> เมื่อกี้ตอนน้องก็ถาม ยืนงงอยู่ ใส่ไข่แบบไหนเนาะ ยืนคิด ยืนจินตนาการไข่กับไข่มันเป็นยังไง
มันเจ๊จวกใส่ไข่
อืม ค่ะ
ขายทุกวันเลย
ขายทุกวัน อืม ข้างล่างนี้น้ำแข็งใส
แข็งใสเลย
อืม
เขา
รถเข็นเนี่ยน้ำแข็งใส อันนี้ไอศกรีมมหาชัย อืม
อากาศมันร้อนมันเลยละลายเร็ว
อืม
พร้อมเพย์ไป
อืม ไปศาลาลอยก็ไปกินไอติมป้านุช มานี่ก็มากินไอติมมหาชัยทางขึ้นหอ ชีวิตติดหวานขาดหวานไม่ได้ <chuckles> ยิ่งร้อนๆอย่างนี้นะ ต้องหาไอติมเย็นๆอย่างนี้แหละ ชื่นใจ อืม แซ่บๆ อืม
ใส่เครื่องเยอะดีนะ
อืมเครื่องแน่นอะ
เครื่องเต็ม อันนี้มะพร้าวนะด้วย
อือฮึ
อร่อย
อืม
ถูก
เบิดแล้วพี่น้อง เกลี้ยงตับคือเก่า <chuckles> แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอา <chuckles> เรียบร้อย เดี๋ยวจะสั่งไปให้ลูกสาวถ้วยหนึ่ง หมดแล้ว อร่อยอร่อย อร่อยมาก อืม ขณะนี้ก็เวลา อ๋อ สามนาฬิกา บ่ายสาม นี่ไงพัดลมก็ว่าอยู่ พัดลมมาจากไหน หนึ่งสามห้า เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยนะคะพี่ ไป เดี๋ยวไอติมละลาย
ละลายแล้ว
<laughs> ไปจ้า เดินทางกลับ อันนี้เอาไปฝากลูกสาว เพื่อนทำงาน ลงมาบ่ได้ หูยละลายแล้ว
โทษนะครับอันนี้ห้องอะไรครับ
ห้องยี่สิบสามค่ะ
ห้องสาม สองสาม
ค่ะ
อ๋อ
พอดีพ่อเขาจะมาประชุมผู้ปกครองพรุ่งนี้ ก็เลยให้ให้มาค้างคืนนึงเป็นไรไหม
ปกปกติจะไม่ได้ครับ
เหรอ เหรอ
คือจะได้แค่ตอนเข้าช่วยขนของเข้ากับขนของออก
อ๋อ ค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ โอ้